อันนี้ขากลับจากศรีวิไลครับ ในที่ซื้อของเสร็จเราก็จะเริ่มจากตัวอำเภอนะ นี่เราก็จะกลับมาที่บ้าน แต่ว่าเราจะไม่กลับมาทางเดิม เดี๋ยวดูภาพแผนที่รวมๆก่อน นี่ประมาณนี้ เนี่ยพอมาถึงจุด A เนี่ย มันจะเป็นบ้านอู่คำนะ เราก็จะเลี้ยวขวา เพื่อมาอีกทางหนึ่ง มันก็เป็นทางเชื่อมหมู่บ้านนี่แหละ มันจะทางเส้นนี้มันจะมาเชื่อมบ้านหนองบัวงาม พอถึงบ้านอู่คำตรงนี้ปุ๊บ เราก็เลี้ยวขวามาตามทางนี้เลย มาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเจอแยกตรงนี้ แยกตรงนี้นี่ เราจะไม่ตรงเข้าไปบ้านหนองบัวงาม มันจะมีแท้งน้ำใหญ่ๆเลยนะ เราก็ซ้ายมือมาเลย ซ้ายมือมาตามทาง ก็จะมาออกบริเวณลานยางสดเนาะ มันจะใกล้ๆสะพานนี่แหละ เราก็จะมาเจอทางหลวงหลักเชื่อมระหว่างตำบลนาสะแบงไปหนองบัวงามเพื่อออกห้วยลึก ขึ้นถนนบึงกาฬพังโคน เรามาออกตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อไปออกบ้านนาสะแบงหมู่สาม นี่จุดดีนี่แหละครับ นี่แล้วก็ไปกลับบ้านเนาะ แต่พูดถึงนี่คือเส้นทาง ภาพรวมที่เรากลับจากอำเภอโดยที่ไม่กลับผ่านทางหลักครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรากลับไปกันครับ
สวัสดีครับฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับจากอำเภอเพื่อกลับบ้านนั่นแหละไปทำธุระที่ธกสเสร็จแล้ว แต่ว่าขากลับเราจะไปเส้นทางใหม่ มันจะมีอีกแยกนึงที่แยกออกตรงบ้านอู่คำนะครับ มันจะไปออกที่ใกล้ๆบ้านหนองบัวงามนี่แหละ หรือว่าจะไปออกใกล้ๆคอสะพาน มันจะไปออกใกล้ๆบ้านหนองบัวงามอ่ะเนาะ แล้วมันก็จะไปทะลุถึงตำบลนาสะแบงเราเหมือนกัน เป็นถนนคอนกรีต คุณภาพดีเหมือนกันนี่แหละ เดินทางได้เร็วสะดวกเหมือนกัน ไม่มีรถกวนใจด้วย เป็นเส้นทางลัดเลาะดูธรรมชาติสวนยางเรานี่แหละ ชั้นดีเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วตอนนี้ผมกำลังจะผ่านที่ว่าการอำเภอแล้วครับ ที่เรามาจบคลิปกันก่อนหน้านี้แหละ เพิ่งซื้อไอ้เย็นตาโฟต้มยำเสร็จไปฝากผู้บัญชาการ อันนี้ก็เดินทางกลับแล้วมาด้วยรถเครื่องนะ มาคนเดียวด้วยแหละ นี่ครับผ่านที่ว่าการ ที่จบคลิปเมื่อกี้มาแล้วกำลังจะผ่าน แล้วก็เดินทางกลับบ้านครับกลับไปอีกสิบสองกิโลโดยประมาณ เราก็มาขี่รถ เที่ยวเลาะดูวิวกลับบ้านไปด้วยกัน ขากลับเราเปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับเราจะไม่ไปทางเดิมเบ้ย <laughs> ผมว่าผมปรับตั้งกล้องดีแล้วนะน่าจะ เห็นมุมที่ค่อนข้างโอเคแหละ รถที่ขี่คันนี้มันเป็นรถมีโอคันเล็กนะ มันจะไม่เร็วเท่ากับ Honda Wave สีแดงคันนั้น ลูกกลับไปขี่ที่มหาลัยแล้วครับเราก็ขี่ตามอัตภาพที่มีแหละ ถ้าออกไปทางที่โหดและกันดารกว่านี้หน่อยก็จะขี่ซาเล้งไม่แก่ไป ไปได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยนะ น่าจะใกล้เด็กเลิกโรงเรียนแล้วมั้งนี่ รถโม่ปูนนี่น่ากลัวมากเลยเขาคันใหญ่นะ ขี่ไปใกล้ก็กลัวน้ำผสมปูนกระเด็นใส่ โอ้ยผมซื้อโค้กวันนี้ลายอยู่หน้าตะกร้ามากิน ขอกินกันกินไปเลยมันจะมันจะเลิกเย็นแล้ว เดี๋ยวเข้าในเขตจราจรครับข้างแล้วเดี๋ยวระวังก่อน ขับ ชิวๆไม่ได้ อีกประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางแยกที่เราจะเลี้ยวไปกันแล้วครับ เลี้ยวขวา นี่หมู่บ้านนี้ เคยมาทำโรงทานกาแฟสดนะครับเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนี่มั้ง เป็นงานกฐินอำเภอ ชื่อวัดเพิ่นผมก็จำไม่ได้อะ เดี๋ยวผมอ่านกัน ป้ายวัดเพิ่นเนี่ย วัดป่าศรีมงคลคลาศรีมงคล คลารามหรือผมอ่านไม่ออกเลยอ่านไม่ทันเราจะเลี้ยวขวาแยกนี้นี่แหละเราจะไม่ผ่าน บ้านนาสิงห์ เราจะไป เที่ยวชมวิวสวนยางกัน ลัดเลาะไปตามเส้นทางธรรมชาติโอ้มันธรรมชาติตรงไหนเนี่ยมันลาดคอนกรีต เออมันก็ธรรมชาติแหละแล้วก็ไปลัดเลาะไปตามป่าเนาะ ไปตามป่าตามสวนเนี่ยสวนยางเนาะมันจะไม่ธรรมชาติได้ยังไง นี่แหละครับเส้นทางที่เราจะไปก็ไม่ได้ไกลเกินกันหรอกเท่าๆกันนี่แหละ เดี๋ยวดื่มน้ำโค้ก ให้ชุ่มคอก่อน โค้กซีโร่กลิ่นวานิลาจริงไหมก็จริงแล้วแต่แบบ กินดูแล้วนะมันโอเคนะรสชาติอร่อยดี รสชาติเหมือนยาแก้ไอนี่แหละ ก็เก็บก่อนขับมือเดียวไม่สะดวก เดี๋ยวไอ้ รถตกหลุมแล้วล้ม จากคลิปสุขมันจะไปกลายเป็นคลิปเศร้าคลิปฮามันจะกลายเป็นคลิปโศกนะนี่ นี่แหละครับนี่เป็นทาง เลาะไปตามสวนเป็นทาง เป็นทางเชื่อม บ้านหนองบัวงามออกมาบ้านอู่คำนะ โดยที่ไม่ต้องอ้อมไป ผ่านนาสิงห์เมื่อเข้าตำบลนาสะแบงแล้วค่อยมา หนองบัวงาม โอ้แถวนี้เขาก็ปลูกมันสำปะหลังกันเยอะเนาะ ก่อนหน้านี้อีกประมาณเท่าไหร่ ประมาณสองสามปีที่แล้วเนี่ยครับ ยังไม่ได้ลาดคอนกรีตแบบนี้นะเพิ่งลาดมานี่นี่ ตอนนั้นมันยังไม่เป็นทางลูกรัง โอ้ขี่รถน้ำกันตามกันขี่สวนกันเนี่ย ฝุ่นไงง่องไงกรุบเลยเนี่ย มันไม่เป็นตาม้านี่นะ แต่ตอนนี้มันสะดวกไง มันมาได้นะมาแล้วเราไม่เสียหายนะแม่ ก็คือ มันไม่มีฝุ่นมากวนใจเราไง ทางเส้นนี้ มีประโยชน์นะตอนที่ประมาณครึ่งปีที่แล้วนี่แหละภายในปีนี้นี่แหละฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยครับ เขาลาดยางไง ยังไม่เสร็จเนี่ยมันเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างตำบลนาสะแบงกับตำบลนาสิงห์เป็นถนนหลักด้วยสิ เละเทะมากเลยหน้าฝนมาไม่ได้เลยนะครับ ถึงมาได้แล้วมันก็เปื้อนไงเราก็เลือกมาใช้เส้นนี้แหละแทนครับ คนก็รู้จักเส้นนี้มากขึ้นเพราะเหตุการณ์นั่นแหละเหตุการณ์ที่สร้างถนนไม่เสร็จกันน่ะ โอ้ยเขาด่าผู้รับเหมาแบบ ตะพึดตะพือเลยนะแบบ ประมาณว่าความรู้สึกก็คง หูทะลุนะภาษาบ้านผมบอกห้อนหูนะ <laughs> ประมาณนี้แหละ ทำให้เรารู้จักถนนเส้นนี้กันมากขึ้นครับหลายคนก็มาแล้วเราก็บอกต่อๆกัน มันคล้ายๆกับทางเอ่อ ทางที่เชื่อมระหว่างไอ้ นาสะแบงไปภูทอกเหมือนกันนะมันมีเส้นลัดเลาะแบบนี้แต่มันเป็นทางผ่านสวนแต่อันนี้มันเป็นทางเส้นหลักเป็นถนนยุทธศาสตร์มั้งเนี่ย เขาถึงว่าเป็นเส้นทางที่กว้างได้มาตรฐานเนี่ยผมไม่รู้นะผมเดาเอา อันนั้นก็มีลาดคอนกรีตเสร็จแล้ว ผมไปถ่ายมาแล้วล่ะผมยังไม่ได้ลงคลิปเลย ว่าจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดู แล้วเผื่อ ขี่รถผ่านมาอยากใช้บริการเส้นนั้นก็ได้ขี่ไปครับว่ามันไปได้ เหมือนคนบ้าเลยนะขี่รถเครื่องมาพูดคนเดียวเนี่ยขี่คนมาคนเดียวพูดคนเดียวเนี่ยครับ เราก็ขับไปเรื่อยเราจะเจออยู่สองแยกครับ แยกแรก ก็ไปออกที่เดียวกันแต่ถนนมัน ค่อนข้างคดโค้งนิดหน่อยผ่านสวนยางไม่เหมือนกัน มันจะไม่ค่อยตรงเหมือนถนนหลักถ้าเราขี่ไปถึงแยกที่สองไปให้สุด ก็แยกซ้ายอีกเหมือนกัน แต่ถนนตรงนั้นมันจะตรงกว่า เราก็เลย เราจะไปแยกที่สอง อ้าวรถไถยันมาเท่มาก เป็นถนนไอ้ลาดคอนกรีตหมดแล้วล่ะเส้นนี้จะไป มันมีสองเส้นน่ะที่จะไปทะลุจุดเดียวกันแต่เราต้องเลือกไปเส้นใดเส้นหนึ่ง แยกขวานี้น่าจะไปออกบ้านเออเอ้ยไม่สิเออใช่เหมือนกันเป็นถนนลูกรัง แต่ว่าเส้นนั้นเขาลาดคอนกรีตกับสุดแล้วนะ มันจะไปออกบ้านว่าอะไรตายนี่ กลิ่นแรงมากเลย มันจะไปออกบ้านโคกสำราญไหมเดี๋ยวข้างหน้านี่แหละจะชี้ให้ดู เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านที่เป็นเส้นทางอันซีนมากเลยนะ ไอ้นั่นมันผ่านบึงอ่ะหน้าฝนไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่า ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ข้างหน้าเราเราจะเจอสี่แยกนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะลาดเชื่อมถึงกันหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสว่างๆเราจะขี่ไปกันดูว่ามันถึงไหนแล้ว สร้างเสร็จแล้วหรือยัง นี่ครับสี่แยกที่เราจะเจอ ไปขวาออกบ้านโคกสำราญครับซ้ายมือก็นาสแบงเหมือนกันแต่มัน จะทางก็จะโค้งนิดหน่อยแต่เราเลือกตรงไปมันจะมีแยกอีกแยกหนึ่งให้ไปอีกเหมือนกัน ให้แล้ว แต่ถ้าเรามีโอกาสเราจะไปสำรวจเส้นในที่ไปทะลุบ้านโคกสำราญกันนะ ใช่ บ้านโคกสำราญหรือบ้านพรมงคลเนี่ยแหละผมก็จำไม่ได้ไหม มันติดกันอ่ะสองบ้านเนี้ยนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นหมู่บ้านเดียวกันเนาะ เราอุ่นใจเพราะเราขี่ไปตามเสาไฟนะเนี่ย ว่ามันต้องมีสักหมู่บ้านหนึ่งให้เราไปถึงนะใช่ไหม เออข้างหน้ามันจอดทำอะไรกันนะครับ นี่ไง โอ้สวนทุเรียนสวนนี้เริ่มโตแล้วโอ้ยเขาสวนเขาแปลนกว่าของผมอีกนะ <laughs> ผมกำลังจะพัฒนานะเนี่ยของผมนะ นี่ครับแยกข้างหน้านี่แหละที่เราจะแยกไปกันจริงๆ เราต้องออกซ้ายมือครับตรงไปน่าจะออกบ้านหนองบัวงามอ่ะ ยังไม่ได้เคยไปสำรวจเลยนะแต่ไม่รู้ว่าคอนกรีตถึงหรือยังเราก็ซ้ายมือมาตรงนี้แหละ เราก็ขับไปเรื่อยๆเลยตามทางก็จะมีคอนกรีตไปเชื่อมถนนลาดยางที่เป็นถนนหลักครับ ถนนหลักเส้นนั้นมันจะเป็นเส้นแยกออกไป ถนนเอ่อ ออกไปถนนเส้นศรีวิไล เส้นถนนบึงกาฬบางโคนไหม อ่าถนนนั้นเป็นถนนหลัก พูดไปก็ไม่รู้หรอกครับมันต้องขี่ไปดูมันถึงจะเห็นเป็นภาพเป็นรูปธรรม แต่เราก็ไปตามสภาพนี้แหละก่อนเลย ไปแล้ว ปีนี้ ที่พื้นที่ผมอยู่เนี่ยฝนตกไม่ชุกนะ เราน่าจะเจอภัยแล้งกันอย่างหนักนะไม่รู้ว่าต้นไม้จะผ่านไปได้หรือเปล่า มันสัปดาห์ที่แล้วตอนลูกอยู่นั้นไปทดสอบสตาร์ทเครื่องสูบน้ำเหนื่อยแทบตายเลยดีที่มันติดนะนะ เครื่องสูบน้ำใหญ่อะ ไม่ได้ติดตั้งสตาร์ทมือไง ไม่ได้ติดตั้งสตาร์ทไฟฟ้านะใช้แบบดึงเอาโอ้ยหนักมากเลยเหนื่อยจริงๆพอเราขี่ไปแล้วเราจะถึงแยกที่เราผ่านมาแหละมันจะมาทะลุตรงที่ ที่ว่านี่แหละ นี่ครับ แยกที่เราไม่ยอมเลี้ยวกันตอนแรกจะมาออกตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ยเนี่ยครับ ก็มาถนนเส้นเดียวกันนี่แหละเราแล้วแต่ว่าเราจะเลือกไปทางไหน เราก็ต้องไปตามถนนคอนกรีตจนถึงถนนลาดยางหลักแล้วเราก็จะเข้าสู่ตำบลนาสะแบงครับ ไปทางขวาตามถนนนะครับซ้ายมือนี่น่าเป็นน่าจะเป็นซอยตันแต่ก็ลาดคอนกรีตไปเฉยเลยนะ แล้วเราขับไปเรื่อยๆย่างแถวนี้เขาโค่นกันเยอะเหมือนกันนะปลูกใหม่กันเยอะเลยนะนี่ มันดูไม่เปลี่ยวเนาะเรายังมีเพื่อนร่วมทางกันเยอะอยู่ แต่มากลางคืนก็เปลี่ยวนะ มันมืด ก่อนหน้านี้ตรงซ้ายมือนี้มัน มันเป็นโรงดูดทรายนะผมไม่รู้ว่าเขาไปไหน หรือผมจำผิดก็ไม่รู้นะไม่ใช่ตรงนี้หรือตรงหน้าตรงนี้เลยมั้ง นี่ครับตรงไฟแดงกระพริบก็จะเป็น ทางแยกครับนั่นแปลว่าข้างหน้าเราคือ ถนนหลวง ถนนหลักอะไรพูดผิด นี่มาถึงแล้วครับ เลี้ยวขวาไปบ้านหนองบัวงามครับเราต้องเลี้ยวซ้ายครับกลับบ้าน ไปนาสะแบง นี่ ออกเส้นนี้ครับ ยังดีอยู่นะ ภาพ วิวทิวทัศน์หน้าหนาวเนี่ยมันก็ยังเขียวเหมือนหน้าฝนอยู่ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย มันจะแห้งเหลืองไปหมดเลยนะมันมันก็สวยไปอีกแบบแหละแต่ถ้ามองเทียบเปรียบใส่กับสีเขียวเนี่ย มันก็ดูไม่สวยแล้ว แต่ถ้าเรามองแบบธีมสีเหลือง มันก็โอเคอยู่ เดี๋ยวนี้เขาเกี่ยวข้าวไปเสร็จกันหมดแล้วครับ โอ้รถเกี่ยวก็จะเบิดงานก็จะว่างงานนะเนี่ย ต่อไปก็คงจะเป็น คิวงานของรถไถละมั้ง ไถกบฟาง ปรับพื้นที่นาใหม่ ทะลุนาใส่กันให้เป็นนาที่ตาใหญ่กว่าเดิมอะไรประมาณนี้มั้ง ผมก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกเพราะว่าผมติดงานกรีดยางมันเป็นงานหลักผมเนาะ งานรับจ้างรถไถน่ะใครจ้างผมก็ไปอยู่นะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปไม่มีเวลา ชั่วโมงการทำงานรถไถของผมยังอยู่ที่ สองพันหกร้อย ชั่วโมงเอง ซื้อมาสี่ปีแล้วนะ คนอื่นเขาจะไปถึง หนึ่งหมื่น ชั่วโมงแล้ว เขาว่าผมซื้อมาขี่เล่นเหมือนกัน นี่ครับเห็นป้ายไหมเลี้ยวขวาภูทอกเลี้ยวซ้ายศรีวิไลอ่ะ เลี้ยวขวาก็เซกาอีกทีเดี๋ยวดูรถก่อนแล้วก็ขี่ข้ามไป นี่ครับ อีกประมาณโลนึงก็ถึงตำบลนาสะแบงไหม ตำบลผมจะเจริญแล้วนะ เขาใส่เสาไฟข้างทางน่าจะเป็นไฟหลอดสีเหลืองนะนี่ เดี๋ยวพอมัน เขาเปิดทำการเนาะเขารันระบบเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขี่เลาะดูตอนกลางคืนมันจะสวยงามไหม เออ ต้องไปขี่ดูตอนที่เขาทำใหม่ๆไง เพราะว่าไฟมันติดทุกหลอด เราก็จะ เห็นความสวยงามตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวมาขี่ดูกัน ไม่ค่อยเลยนะ เดี๋ยวผมจะถึงบ้านผมแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมขี่ไปอีกไม่กี่อึดใจ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านแล้วเนี่ย ผมโดนรถขวางอะไปไม่ได้อะ ถึงบ้านผมแล้วครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะ แชะ